ทหารชุดบรรเทาสาธารณภัยนะคะกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะยังคงจัดชุดทำงานนะคะเข้าไปฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนค่ะในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อให้สามารถกลับมาอาศัยในพื้นที่ของตนเองได้เร็วที่สุดค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 3 โดยกรมทหารราบที่ 8 ค่ะไปร่วมกับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชไชยไปจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายจากวาตภัยนะคะเพื่อที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติวาตภัยในพื้นที่บ้านยางซุมหมู่ 4 ตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย 17 หลังคาเรือนนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบภัย ด้านประชาชนที่ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะต่างขอบคุณหน่วยทหารนะคะจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ที่ได้เข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในครั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 3 จะยังคงจัดกำลังทหารและก็ยุทโธปกรณ์นะคะเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ